เอกพีชีเอกเอกเอก ไอ้เนี่ยเอกพีชีอันนี้เกิดอีกครั้งเดียวเอกเอกเอกะก็คือเอกเกิดอีกครั้งอีกชาติเดียวก็รู้นิพพานเลย เกิดชาติเดียวรู้นิพพาน เพราะฉะนั้นต้องเห็นว่าสิ่งใดเกิดสิ่งนั้นดับไปเป็นธรรมดา เมื่อ ปัญจวัคคีย์ทั้งห้าบรรลุพระโสดาบันแล้วพระพุทธเจ้าก็ ตรัสเทศต่อจากนั้นก็ตรัสเทศอนัตตลกนสูตร เห็นว่ารูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณไม่เที่ยง เป็นทุกข์เป็นอนัตตาเนี่ยไม่มีอะไรยึดมั่นถือมั่นได้เนี่ย ก็รู้แจ้งแก่ใจก็ บรรลุพระนิพพานหมดทั้งห้าองค์ เนี่ย ดังนั้นสิ่งใดก็คือเมื่อสิ่งใดเกิดเนี่ยโดยโดยโดยหลักแล้วเนี่ย คือสิ้นอุปทานขันธ์ห้าก็นิพพาน สิ้นยึดมั่นถือมั่นขันธ์ห้ารูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณว่าเป็นตัวเราเป็นของเราก็นิพพานเรียกสิ้นอุปทานขันธ์ห้า ก็นิพพานแต่ในความเป็นจริงของภาคปฏิบัติอะหลวงตามหาบัวญาณสัมปันโนพ่อแม่ครูอาจารย์ที่เคารพนับถือท่านก็กล่าวว่าและในภาคปฏิบัติจริงๆก็เป็นอย่างนี้จริงๆคือ เมื่อสิ้นอุปทานขันธ์ห้าไม่ยึดถือขันธ์ห้าแล้วเนี่ย มันก็ยังมายึดถือเป็นอวิชชาในจิตเดิมแท้อีก จิตมามาเป็นจิตอวิชชาในจิตเดิมแท้ เออจิตอวิชชาในจิตเดิมแท้อะไร ไม่ไปยึดอาการของขันธ์ห้าแต่พยายามจะมารักษาใจของตัวเองหรือจิตของตัวเอง หรือวิญญาณของตัวเองเรียกว่าอะไรก็ตามหรือธาตุรู้ของตัวเองให้บริสุทธิ์ไว้ไม่ให้ไปยึดอะไรให้บริสุทธิ์ตลอดกาลมันก็เลยมาเป็นอวิชชาในจิตเดิม ซึ่งอวิชชาในจิตเดิมไม่ใช่ขันธ์ห้าเพราะว่าพุทธเจ้าพระปัจเจกเจ้าพระอรหันตสาวกสิ้นอวิชชาในจิตเดิมแต่ขันธ์ห้ายังมีอยู่ก็บรรลุ นิพพานแล้วตรัสรู้แล้ว ดังนั้น ความโง่หรือความฉลาดเนี่ยสิ้นอวิชชา ในจิตเดิมเนี่ยไม่ได้มีอยู่ในขันธ์ห้าแต่เพราะความโง่เลยมายึดขันธ์ห้า เป็นตัวเราเป็นของของเรา แต่พอสิ้นยึดขันธ์ห้าแล้วเนี่ยก็พยายามมายึดจิตเดิมรักษาจิตเดิมให้บริสุทธิ์ไว้ก็กลายเป็นว่า มาเอาสังขารปรุงแต่งเนี่ยกลับมากลับด้านพลิกกลับด้านเออเอาสังขารปรุงแต่งมายึดตัวมันเองช่วยตัวมันเองให้มันไม่ให้มันสิ้นยึด มันเลยกลายมาเป็นความโง่ในจิตเดิมอีกกลับมาเป็น อวิชชาในจิตเดิม มันก็เลยกลายไม่ไม่พ้นโง่สักทีพอสิ้นอวิชชาในจิตเดิมมันก็เลย สิ้นทั้งอวิชชาที่ยึดขันธ์ห้าและสิ้นอวิชชาที่ยึดจิตเดิมแท้มันก็กลายเป็นธาตุรู้ที่บริสุทธิ์ที่ไม่มีผู้ยึดเรียกว่านิพพาน ปัญจวัคคีย์ทั้งห้าก็รู้นิพพานหมดสิ้นเลย แต่ใหม่อ่ะ มีตัวเราพยายามจะรักษา ช่วยตัวเราให้ตัวเราไม่ ไม่หลง มีตัวเราพยายามช่วยจิตหรือใจของเราหรือช่วยตัวเราให้นิพพาน เนี่ยมันยังเห็นนะแล้วมีผู้รู้เนี่ยท่านรู้ได้ ว่าเราเนี่ยยังมี อีแอบ เป็นตัวเป็นตนพยายามจะช่วยช่วย ตัวเองเพื่อช่วยใจของตัวเองช่วยจิตของตัวเองให้บริสุทธิ์ให้นิพพาน คือ ยังเข้าใจผิดจะเอาตัวเราไปนิพพานมันก็เลยกลายเป็นอวิชชาในจิตเดิมแท้ถ้ามันยังมีอวิชชาในจิตเดิมแท้มันก็จะมีหลงเป็นบางขณะเอาเอาจิตอวิชชาไปยึดถือขันธ์ห้าเป็นตัวเราอีก มันก็จะหลงไปในกิเลสหลงไปในอาการได้สลับไปสลับมาได้
ค่ะ
ต้องสิ้นอวิชชาในขันธ์ห้าสิ้นอุปทานขันธ์ห้าแล้วก็สิ้นอวิชชาในจิตเดิม ในจิตเดิมแท้ ก็จะสิ้นหมดเลยสิ้นอวิชชาตัณหาอุปทานหรือสิ้นปฏิจจสมุปบาทเลยปฏิจจสมุปบาทเนี่ยที่กระบวนการที่ทำให้เกิดการเวียนว่ายตายเกิดและภพชาติทั้งมวลก็ หักสะบั้นไม่มีไม่มีการกำเนิดขึ้นมาได้อีกเลย วิญญาณที่จะไปเวียนว่ายตายเกิดก็ดับไปเหมือนดั่งเปลวไฟสิ้นเชื้อเพราะว่าอวิชชาในปฏิจจสมุปบาทอวิชชาเป็นปัจจัยเกิดสังขารกรรมสังขารกรรมเป็นปัจจัยเกิดวิญญาณกรรม พออวิชชาดับไปแค่นั้นเนี่ยสังขารกรรมก็ดับวิญญาณกรรมที่ก็ดับไปเหมือนดั่งเปลวไฟสิ้นเชื้อเลย ภพชาติทั้งมวลก็ดับพร้อมเพราะอวิชชาเป็นปัจจัยเกิดสังขารกรรมสังขารกรรมเป็นปัจจัยเกิดวิญญาณกรรมวิญญาณกรรมเป็นปัจจัยเกิดนามรูปสลายตนะผัสสะเวทนาตัณหาอุปทานภพชาติชรามรณะทุกโศกเศร้าเสียใจคับแค้นใจ ก็เพราะอวิชชาเป็นต้นเหตุที่สร้างสังขารกรรมขึ้นมาปรุงแต่งยึดมั่นถือมั่นพยายามช่วยตัวเอง แล้วก่อให้เกิดวิญญาณกรรมแล้วก็ไปก่อภพชาติสร้างไว้ เมื่ออวิชชาดับด้วยความรู้แจ้งจากความไม่รู้เป็นความรู้แจ้งสังขารกรรมก็ดับวิญญาณกรรมก็ดับนามรูปสลายตนะผัสสะเวทนาตัณหาอุปทานภพชาติชรามรณะทุกโศกเศร้าเสียใจคับแค้นใจการเวียนว่ายตายเกิดก็ดับพร้อม เรียกว่าฝ่ายเกิดและฝ่ายดับ ฝ่ายเกิดก็อวิชชาปัจจยาสังขาราสังขาราปัจจยาวิญญาณังวิญญาณปัจจยานามรูปังก็ต่อไปเรื่อยๆจนถึง นามรูปสลายตนะผัสสะเวทนาตัณหาอุปทานภพชาติชรามรณะทุกโศกเศร้าเสียใจคับแค้นใจนี่ฝ่ายเกิด ฝ่ายที่เราเวียนว่ายตายเกิดและเกิดทุกข์เกิดกิเลสตัณหาและทุกข์ในปัจจุบันขณะและตายแล้วก็ไปเวียนว่ายตายเกิดในภพทั้งสามกามภพรูปภพอรูปภพก็ด้วยอำนาจของอวิชชานี่เอง แล้วฝ่ายดับเลยดับ ก็คืออวิชชายาตเววะอเสสวิราคานิโรธาสังขารานิโรโทสังขารานิโรธาวิญญาณนิโรโทวิญญาณนิโรธานาปะนามานุปนิโรโทคือเมื่ออวิชชาดับไป สังขารกรรมก็ดับ สังขารกรรมดับวิญญาณกรรมก็ดับอวิชชาดับไป อวิชชายะตเววะอเสสวิราคะนิโรธา อวิชชาดับก็เพราะว่าเกิดวิราคะธรรม วิราคะธรรมใจหมดสิ้นถึงยางเหนียวสิ้นยึดทั้งสังขารธรรมและวิสังขารธรรมเป็นวิราคะธรรมเป็นยอดแห่งธรรมวิระอวิชชาก็เลยดับไปอวิชชายะตเววะอเสสวิราคะนิโรธาเกิดวิราคะขึ้นมา เกิดวิราคะธรรมขึ้นมา สังขารกรรมก็เลยดับวิญญาณกรรมก็ดับดับหมดเลยตอนนี้ฝ่ายดับดับทั้งกระบวนเมื่อ ดับแล้ววิญญาณกรรมวิญญาณที่จะไปเวียนว่ายตายเกิดก็ดับไปเหมือนดังเปลวไฟสิ้นเชื้อภพชาติทั้งมวลก็ดับหมดสิ้นสิ้นสุดการเดินทางก็ด้วยเหตุนี้พระพุทธเจ้าตรัสรู้พระสัทธรรมนี้ในยามสาม รุ่งอรุณของวันวิสาขบูชาและ น่าเชื่อว่าพระพุทธเจ้าทุกพระองค์ก็จะมีวันวิสาขบูชาเหมือนกันทุกพระองค์คือวันที่ประสูติตรัสรู้และ ประสูติตรัสรู้และดับขันธ์ปรินิพพานวันเดียวกัน ตรงกับวันเดียวกันคือ วันวิสาขบูชา เนี่ยพระองค์เนี่ย ยามแรกวันวิสาขบูชา วันเพ็ญสิบห้าค่ำวันวิสาขบูชาตรัสรู้ บุพเพนิวาสานุสติญาณคือรู้ว่าสรรพสัตว์ทั้งหลายเนี่ยเวลาตายแล้วไม่ใช่ว่าหายสาบสูญตายแล้วยังต้องเวียนว่ายตายเกิดไปรับกรรม เนี่ยตายแล้วยังยังเกิดตายเกิดตายไปต่อเนื่องกันไปเรื่อยๆแล้วยามที่สองตรัสรู้ว่าสรรพสัตว์ทั้งหลายเนี่ยไม่ว่าจะเป็นมนุษย์หรือไม่ใช่มนุษย์ ก็ที่เวียนตายเวียนเกิดด้วยอำนาจของกรรมเรียกว่าตรัสรู้จุตูปปาตญาณคือด้วยอำนาจผลของกรรม ยามแรกตรัสรู้บุพเพนิวาสานุสติญาณคือระลึกชาติของตนเองและสรรพสัตว์ทั้งหลายไม่มีที่สุดไม่มีประมาณ ยามสองในวันวิสาขบูชาตรัสรู้จุตูปปาตญาณว่าสรรพสัตว์ทั้งหลายทั้งมนุษย์และสรรพสัตว์ทั้งหลายล้วนเป็นไปตามกรรมกัมมุนาวัตติโลโกสัตว์โลกทั้งหลายย่อมเป็นไปตามกรรม แล้วก็ยามสามนี่เนี่ยจึงตรัสรู้ปฏิจจสมุปบาทที่กล่าวเมื่อกี้หรือเรียกว่าอริยสัจสี่ หรือเรียกว่าอิทัปปัจจยตาว่าเพราะเหตุนี้เกิด เมื่อเหตุนี้ยังเกิดอยู่สิ่งนี้ก็ยังเกิดอยู่เมื่อเหตุนี้ดับสิ่งนี้ก็ยังดับหรือเมื่อเหตุนี้ยังมีอยู่เหตุนี้ยังมีอยู่เมื่อเหตุนี้ไม่มี เหตุนี้ก็ย่อมไม่มีนี่แน่หรือกล่าวอีกอย่างหนึ่งว่าพระพุทธเจ้าตลอดชีวิตพระองค์เนี่ย สอนอยู่เส้นนี้เป็นส่วนมากคือเยธัมมาเหตุปัปภวาเตสังเหตุงตถาคโตเตสัญจโยนิโรโทจะเอวังวาทีจะมหาสมโน ธรรมทั้งหลายเกิดแต่เหตุพระเจ้าตรัสเหตุเกิดแห่งธรรมและความดับแห่งธรรมนั้น ตลอดชีวิตของพระองค์ก็สอนแต่เพียงเท่าสอนส่วนใหญ่ก็สอนอย่างนี้ ว่าถ้าเหตุแห่งการเวียนว่ายตายเกิดยังมีอยู่ ภพชาติก็ย่อมมีอยู่ความทุกข์ทั้งมวลก็ยังมีอยู่กิเลสตัณหาและความทุกข์ทั้งมวลย่อมมีอยู่ เมื่อเหตุแห่งการเวียนว่ายตายเกิดภพชาติทั้งมวลดับไปความทุกข์ทั้งมวลก็ดับไป เหตุแห่งการเวียนว่ายตายเกิดยังมีอยู่ก็คืออะไรล่ะก็คืออวิชชาเป็นปัจจัยเกิดสังขารกรรมสังขารกรรมเป็นปัจจัยเกิดวิญญาณกรรมวิญญาณกรรมเป็นปัจจัยเกิดนามรูปสลายตนะผัสสะเวทนาตัณหาอุปทานภพชาติชรามรณะทุกโศกเศร้าเสียใจคับแค้นใจ การเวียนว่ายตายเกิดก็ยังเวียนว่ายตายเกิดแบบนี้หาที่จบสิ้นไม่ได้ถ้าอวิชชายังมีอยู่ ดังนั้นจึงกล่าวว่าเมื่ออวิชชายังมีซึ่งเป็นเหตุให้เกิดยังมีอยู่เหตุเกิดการเวียนว่ายตายเกิดกิเลสและความทุกข์ทั้งมวลก็ย่อมมีอยู่ เมื่อเหตุแห่งการเกิดเวียนว่ายตายเกิด ดับไปความทุกข์ทั้งมวลก็ดับไปอวิชชายตเววะอเสสวิราคะนิโรธาสังขารนิโรโทวิญญาณนิโรธา เมื่อ เหตุแห่งการเวียนว่ายตายเกิดดับไปอวิชชาดับไปด้วยวิราคะธรรมคือใจหมดยางเหนียวต่อทุกสรรพสิ่ง ก็ วิญญาณกรรมก็ดับ ไอ้ไอ้สังขารกรรมก็ดับวิญญาณกรรมก็ดับวิญญาณกรรมดับนามรูปอายตนะผัสสะเวทนาตัณหาอุปทานภพชาติทั้งมวลชรามนะทุกโศกเศร้าเสียใจคับแค้นใจก็ดับพร้อมเพราะสิ่งนี้ดับสิ่งนี้จึงดับเพราะสิ่งนี้ดับสิ่งนี้จึงดับเพราะสิ่งนี้ดับสิ่งนี้จึงดับก็ดับกันต่อๆไป แต่ฝ่ายเกิดก็เพราะว่าเมื่อสิ่งนี้เกิดคืออวิชชาเกิดสิ่งนี้ก็เกิดเมื่อสิ่งนี้เกิดสิ่งนี้ก็เกิดสิ่งนี้เกิดสิ่งนี้ก็ย่อมเกิดย่อมไปเกิดย่อมเกิดไปดังที่เรียกว่าอิทัปปนิยตาว่าถ้าสิ่งนี้เกิดสิ่งนี้ก็ย่อมเกิดสิ่งนี้เกิดสิ่งนี้ก็ย่อมเกิดสิ่งนี้เกิดสิ่งนี้ก็ย่อมเกิด เมื่อสิ่งนี้ดับสิ่งนี้ก็ย่อมดับสิ่งนี้ดับสิ่งนี้ก็ย่อมดับหรืออาจกล่าวว่าเมื่อสิ่งนี้ไม่มีสิ่งนี้ก็ย่อมไม่มีเมื่ออวิชชาไม่มีสังขารกรรมก็ไม่มีสังขารกรรมไม่มีวิญญาณกรรมก็ไม่มีวิญญาณกรรมไม่มีนามรูปสฬายตนะผัสสะเวทนาตัณหาอุปทานภพชาติชรามรณะทุกโศกเศร้าเสียใจคับแค้นใจทั้งมวลก็ไม่มี ดังนั้น เนี่ยคือพระเจ้าตรัสตลอดชีวิตพระองค์ก็ตรัสแบบนี้แล้วก็ตรัสรู้แบบนี้แล้วก็มาสอนอย่างนี้เรียกว่า ธรรมที่รู้แจ้งเรียกว่าสัจธรรมสัจจะสัจธรรมคือ ความที่เป็นจริงพระพุทธเจ้าก็จะต้องมาตรัสรู้ธรรมที่เป็นจริงอันนี้เรียกว่าสัจธรรม สิ่งเหล่านี้ ธรรมชาติที่เป็นจริงเหล่านี้ที่กล่าวนี้พุทธเจ้าทุกองค์จะต้องมาตรัสรู้ใน ยามสามของวันวิสาขบูชาเหมือนกันหมด และธรรมนี้ไม่ว่าจะนานเท่าไหร่ก็เป็นเช่นนี้ไม่มีการเปลี่ยนแปลงได้สัจธรรมอันนี้ แล้วก็ พระพุทธเจ้าเราก็มาตรัสรู้ยามสามก็มาตรัสรู้แบบนี้แล้วมาสั่งสอนนำพระสัทธรรมที่ตรัสรู้นี้มาสั่งสอนเรียกว่าพระสัทธรรม สอเสือไม่กาทอทหารทอธงรอรอมธรรมพระสัทธรรมคือคำสั่งสอนที่พระเจ้าพุทธเจ้าไปตรัสรู้พระสัจธรรมมา เดี๋ยวนี้ เมื่อพูดตรงนี้ก็พูดในจบกระบวนสิ้นกระบวนความไปเลยว่า พระสาวกก็กราบทูลถามพุทธเจ้าว่าพระพุทธเจ้าสอนทุกครั้ง ก็จะตรัสขึ้นด้วยอวิชชาเป็นหัวขบวนเหมือนเหมือนหัวรถจักรและลากตู้รถจักรไปสิบสองตู้คืออวิชชาเป็นปัจจัยเกิดสังขารสังขารเป็นปัจจัยเกิดวิญญาณไปเรื่อยๆ เนี่ย เมื่อหัวรถจักรยังยังลากอยู่ตู้สิบสองตู้ก็ถูกลากไปเรื่อยๆด้วยปฏิจจสมุปบาท พระสาวกก็เลยสงสัยว่าแล้วอะไรล่ะเป็นต้นหัวขบวนของอวิชชา เมื่อทุกอย่างมีหัวขบวนหมดแล้วอะไรล่ะอวิชชาเกิดจากอะไร เพราะทุกอย่างมีเหตุเกิดหมดแต่ อะไรละเป็นเหตุก่อของอวิชชา พระเจ้าก็ว่าเหตุเกิดของอวิชชาก็คืออาสวะ อาสวะหรืออนุสัยคือนิสัยสันดานเนี่ย ที่ชอบคิดชอบพูดชอบกระทำสั่งสมกิเลสทางการคิดการพูดกระทำนิสัยแบบนั้นน่ะนิสัยสันดานข้ามภพข้ามชาติสั่งสมเป็นดอกเบี้ยทบต้นมาเรื่อยๆทุกภพชาตินั่นแหละนั่นคืออาสวะ เหมือนที่เราไปกู้เงินธนาคารเนี่ย แล้วเราอ่ะไม่จ่ายดอกดอกเบี้ยมันก็ทบต้นไปทบต้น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 แล้วสุดท้ายก็ถูกฟ้องล้มละลายกันแถวเป็นแนวก็เพราะว่าดอกเบี้ยทบต้นเพราะไม่ไม่ตัดต้นจ่ายดอก มันก็เลยดอกเบี้ยทบต้นไปเรื่อยดังเนี้ย ดังนั้นเนี่ยเมื่อท่านเนี่ย ไม่ไม่ตัดต้นจ่ายดอก อาสวะหรืออนุสัยอ่ะอนุสัยนิสัยไอ้ไอ้กิเลสเครื่องดองสันดานไปตามนิสัยสันดานน่ะอนุสัยกับนิสัยสันดานเนี่ยความเคยตัวเคยใจ อาสวะก็กิเลสเครื่องดองสันดานเป็นดอกเบี้ยทบต้นได้ตามความเคยใจทุกภพชาติมาดังนั้นมาในภพชาตินี้ ทุกคนเนี่ยในการคิดการพูดกระทำนิสัยสันดานเนี่ยจึงส่งผลออกมาจากนิสัยสันดานที่ข้ามภพข้ามชาติสั่งสมมาเป็นดอกเบี้ยทบต้นที่ไม่ได้ตัดต้นจ่ายดอก นิสัยสันดานที่สั่งสมเป็นดอกเบี้ยทบต้นไม่ตัดต้นจ่ายดอกก็แบ่งออกเป็นจริตหก เป็นใหญ่ๆนะแบ่งออกเป็นจริตหกคือราคะจริต นิสัยที่มีแต่ความโลภขี้โลภมาก เออขี้โลภนิสัยขี้โลภหมกมุ่นแต่ในกามเนี่ย แล้วก็โทสะจริตพวกโทสะจริตแล้วก็โมหะจริตพวกเม่อเพ้อเพลินชอบตาลอยใจลอยเม่อเพ้อเพลินตาลอยใจลอย เรียกว่าฝันกลางวันพวกชอบฝันกลางวัน หากินในความฝัน ฝันกลางวันเพ้อฝันไปเรื่อยตาลอยใจลอยจมในอดีตเพ้อฝันไปในอนาคต พวกนี้คือโมหะจริตแล้วก็พวกที่พุทธจริตแต่พวกอีโก้ เนี่ยทิฏฐิมานะแรง แล้วก็พวกศรัทธาจริตเอาพวกงมงาย งมงาย พวกงมงายเนี่ยศรัทธาอะไรงมงายผีสางนางไม้เจ้าพ่อเจ้าแม่เลยต้นตะเคียนอะไรกราบไหว้หมดนะไม่ว่าพวกสัตว์อะไรคนอะไรเกิดมาพิกลพิการใส่กระด้งมากราบไหว้หมดจุดธูปกราบไหว้หมด พวกศรัทธาจริตงมงาย แล้วเวลามาปฏิบัติธรรมก็ เออ ศรัทธาใครก็ไม่ว่าจะปัสสาวะ เสลดน้ำหมากอะไรดื่มเกี่ยวมือดื่มหมดเลย ดื่มแล้วขังขังขังยิงไม่ออกเหนียวฟันไม่เข้ายิงไม่ออกอะไรดื่มหมดอุจจาระปัสสาวะ อะไรเก็บหมด เล็บผมขนเล็บฟันหนังอะไรออกมาก็เก็บหมดกินหมดพวกเนี้ย ศรัทธาจริต แล้วก็พวกที่เป็นในวิตกจริต ก็เป็นคนขี้วิตกกังวล วิตกกังวลทั้งชีวิตจะทำอะไรก็วิตกกังวลขณะทำก็วิตกกังวลหลังจาก ทำแล้วก็วิตกกังวล ชีวิตมีแต่ความวิตกกังวลเป็นทุกข์ในโลกเนี่ย ก็มาจากอาสวะหรืออนุสัยนิสัยสันดาน ความเคยตัวเคยใจสั่งสมมา พุทธเจ้าก็ตัดทางแก้ไว้เนี่ยเนี่ยตอนนี้อาสวะเนี่ยมันก็เป็นตัวผลักดันให้เกิดอวิชชาคือ ความหลง ความไม่รู้หลง ไปก่อให้เกิดเนี่ยอวิชชาเป็นปัจจัยเกิดสังขารกรรมคือคิดพูดกระทำไปตาม อาสวะอย่างเก่าอีก แล้วก็ต่อให้เกิดวิญญาณกรรมก็วิญญาณก็ต้องไปรับผลของกรรมต่อไปอีกเพราะว่าไม่ตัดต้นใช้ดอกดอกเบี้ยก็ทบต้นไปในชาติก่อนๆนี้แล้วก็มา ทบต้น ขึ้นไปอีกในชาตินี้อีกสั่งสมไปหาที่จบสิ้นไม่ได้เพราะไม่ได้ตัดตัดต้นใช้ดอก เนี่ย เพราะฉะนั้น อวิชชาจะดับไปด้วยไงอวิชชาก็จะดับไปด้วยอาสวะดับไป อาสวะดับอาสวะรู้สัยดับไป อวิชชาถึงจะดับเพราะว่าอวิชชาเปรียบเหมือนเป็นแม่ไก่ออกไข่อวิชชาไออาสวะเหมือนกับเป็นแม่ไก่ออกไข่อวิชชา ตราบใดที่แม่ไก่ยังมีชีวิตอยู่แม่ไก่ก็ออกไข่อวิชชาเรื่อยไปแล้วถ้าแม่ไก่ตายหมด นั่นแหละอวิชชาไข่แม่ไก่ก็ออกไข่ไม่ได้อวิชชาก็ดับไป เดี๋ยวนี้อาสวะหรือสายมันจะดับไปด้วยเหตุใดเนี่ย เอานี้ก่อน แล้วพระสาวกก็เลยงงก็เลยสงสัยว่าอ้าว ในเมื่อ อวิชชาเนี่ย ต้นหัวขบวนปฏิจจสมุปบาทมาจากอาสวะ หรืออนุสัยนิสัยสันดานความเคยตัวเคยใจความเคยเคยชิน กับกับกิเลสตัณหาเนี่ยอย่างไรก็สั่งสมอย่างนั้นไปตามจริตนิสัยเมื่อกี้ที่กล่าวไป ตอนนี้ อะไรแล้วเป็นพ่อแม่ของ ของอาสวะล่ะถ้าอย่างนั้นน่ะ ในเมื่อ อวิชชาหัวขบวนปฏิจจสมุปบาทเนี่ยมีอาสวะหรือนิสัยเป็นพ่อแม่ของอวิชชาแล้วอะไรแล้วเป็นพ่อแม่ เป็นพ่อแม่ของอาสวะท่านี้เอ้าภาษาวกก็ช่างถามบ้างเลยไม่ไม่ไม่จนก็บอกว่าก็ในเมื่อ ทุกตัวเนี่ยมันมีเหตุ หมดเลยในปฏิจจสมุปบาทมีเหตุหมดอวิชชาเป็นปัจจัยเกิดสังขารสังขารเป็นปัจจัยเกิดวิญญาณวิญญาณเป็นปัจจัยเกิดนามรูปมีเหตุหมดแล้ว ภาษาวกก็เลยถามว่ากลับทูลถามว่าเอ้าแล้วไม่งั้นอะไรเป็น เป็นเหตุให้เกิด อวิชชา คืออาสวะอาสวะ แล้วอะไรเป็นเหตุให้เกิดอาสวะ เพราะว่าต้องมีเหตุหมดแหละหรือเป็นพ่อแม่อาสวะ พุทธเจ้าก็ตรัสว่าเพราะอวิชชา อวิชชาเป็นเหตุให้เกิดอาสวะ เพราะอะไรก็ อาสวะเนี่ย มันเกิดมาได้ก็เพราะอวิชชาเพราะความไม่รู้ความจริง ไม่รู้ความจริง ไม่รู้ความจริงยังไงอ่ะ ก็ไม่รู้ความจริงแล้วก็ปล่อยให้เนี่ย ปล่อยให้คิดพูดกระทำไปตามความเคยตัวเคยใจ แทนที่จะตัดต้นใช้ดอกกลับไปเพิ่มเนี่ยดอกก็ไม่ใช้และไปเพิ่มดอกอีกต้นก็ไม่เลยกลายเป็นดอกไปทบต้นเพราะว่าต้นไม่ได้ตัดต้นใช้ดอก มันก็ พอไปคิดพูดกระทำไปตามความเพอใจความเคยชินนิสัยสันดานแล้วแต่ของใครของมันมันก็ไปเพิ่มเพิ่มดอกเบี้ยไม่ตัดต้นแต่ไปเพิ่มดอกตอนนี้ก็ยิ่งทบต้นหนักเข้าไปอีกเนี่ย ดังนั้นเนี่ยเอ้าแล้วไอ้นิสัยสันดานที่ชอบคิดชอบพูดกระทำไปตามความเคยตัวกระจายไม่ตัดต้นใช้ไม่ตัดต้นใช้ดอกสักทีเนี่ย ก็เป็นไปตามจริตหกนี่แน่ ก็เพราะว่าอะไรก็เพราะว่าอวิชชาไม่รู้นะไม่รู้เรื่องของจริตหกเนี่ย แล้วก็ไม่รู้เรื่อง ของเนี่ยปฏิจจสมุปบาท ที่กล่าวมาเมื่อกี้เนี่ยผมไม่เข้าใจเรื่องปฏิจจสมุปบาทไม่เข้าใจเรื่องอริยสัจสี่ไม่เข้าใจเรื่องขันธ์ห้าไม่เข้าใจเรื่องธาตุ ธาตุขันธ์อายตนะความไม่รู้ไม่เข้าใจอย่างเนี้ย ไม่รู้เรื่องของอดีตของปัจจุบันอนาคตไม่รู้เรื่องอะไรเลยเกิดมาก็ไม่รู้อะไรเลยมาจากไหนปัจจุบันเป็นยังไงจะไปยังไงตายแล้วไปไหนไม่รู้เรื่องทั้งนั้น และในปัจจุบันเนี่ย ก็หลงอดีตหลงปัจจุบันอนาคตไม่รู้เลยว่าหลงอดีตไม่หลงปัจจุบันหลงอนาคตไม่รู้ทั้งหมดความไม่รู้ทั้งหมดนี่แน่เรียกว่าอวิชชาคือไม่รู้เรื่องเลยพูดง่าย ไอ้ความไม่รู้เนี่ยมันก็เลยคิดพูดกระทำไปตามกิเลสอาสวะ นิสัยสันดานก่อเป็นจริตจริตหกเนี่ยที่มันเพิ่มเพิ่มมากขึ้นแทนที่จะไปตัดตัดดอกใช้ต้นจริตหกแต่กลับไปเพิ่มจริตหกเนี่ย แล้วแต่ว่าคนไหนมีราคะจริต ขี้โลภ ขี้โลภเนี่ยขี้ขี้โลภขี้หลีเนี่ยเขาบอกขี้หลีรู้จักไหมขี้หลีขี้หลีเนี่ยขี้โลภขี้หลีคือกามราคะ มีแต่มีกามราคะหมกมุ่นแต่เรื่องกามราคะกิเลสตัณหากิเลสหนาตัณหาจัดขี้หลีขี้โลภขี้งกนี่งกมากเลยหวงเป็นแย้เลยก็ไม่รู้เขาเอาหวงไปเทียบกับแย้ได้ไงแย้เขาบอกว่าไอ้ตัวแย้นี่มันหวงมันงกมากไม่รู้เหมือนกันเนี่ย คนที่มาปฏิบัติธรรมเนี่ยแม้แต่ยังบอกว่าเป็นผู้ปฏิบัติธรรมอ้างว่าตัวเองบรรลุนิพพานแล้วพูดว่าตัวเองบรรลุธรรมไม่ยึดอะไรในโลกแต่ขี้งกขี้ขี้งกขี้หลีมากเลยขี้งกขี้หวงมากเลย นิดนึงก็ไม่ได้หน่อยก็ไม่ได้ธุลีเดียวก็ยังหวงหมดเลยของในวัดในวัดหวงหมดเลย อย่าว่าแต่ของส่วนตัวเลยหวงหมดไอ้เนี่ย แล้วก็อ้างว่าตัวเองนิพพานแล้ว มัน ขี้งกเนี่ยไอ้นี่ก็เพิ่มอีกเพิ่มกิเลสตัณหาเพิ่มอาสวะแล้วก็บอกว่าตัวเองนิพพานมโนเอาว่าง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 ไม่ยึดอะไรในโลกว่างเปล่าทำเป็นเออเออว่างว่างว่างอย่างเนี้ย เออพวกไปปฏิบัติแบบเนี้ยนับวันจะมากขึ้นเรื่อยๆทำเป็นเออเออว่างว่างติ้งตองทำเป็นบ้าบ้าบอบอไม่ยึดอะไรไม่จำอะไรไม่มีอะไรมีค่าต่อใจว่างเปล่าว่างเปล่านิพพาน แต่ที่สุดอะทุกแสนสาหัสแต่ตัวเองอะไม่ได้ตัดดอกใช้ต้นหรอกตัวเองก็รู้อยู่ว่า พอนิสัยอะเป็นคนราคะจริตก็ขี้งกขี้งกขี้หวง หวงไปหมดเลยอะไรเล็กๆน้อยๆก็หวงหมดอะที่ก็เรียกว่าขี้ก็ไม่ให้ใครกินเนี่ยไม่ให้หมาแดกเนี่ยหวงไม่หมดเลยพวกเนี้ย หวงไม่หมดอะไรนิดๆหน่อยๆแม้แต่ของในวัดนี่ยังหวงเลยอะอย่าว่าแต่ของส่วนตัวหวงเลยหวงไม่หมดเลยไอ้เนี่ย แล้วก็ไอ้พวกที่ไม่ตัดดอกใช้ต้นพวกขี้โกรธ ขี้โกรธขี้โมโหก็ก็สั่งสมแต่แทนที่จะตัดดอกใช้ต้นแต่เพิ่มขี้โกรธขี้โมโหขี้หงุดหงิด อะไรก็ไม่พอใจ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 ทั้งวัน ไม่พอใจเหลือบยุงลิ้นไรแมลงไม่พอใจอากาศไม่พอใจคนนั้นไม่พอใจคนนี้คนมาวัดไม่พอใจคนนั้นคนนี้ไม่พอวัดไม่พอใจไปหมดเนี่ย มีแต่ความไม่พอใจไม่พอใจไม่พอใจเข้าในครัวก็ไม่พอใจคนนั้นคนนี้เออคนเวลาตอนเช้าไปทำในครัวมันเยอะ คนมันเยอะเนอะแล้วก็เสร็จแล้วก็ไม่พอใจไม่พอใจคนนั้นไม่พอใจคนนี้ไม่พอใจไปหมดเนี่ยเนี่ยโทสะจริตแทนที่จะตัดดอกใช้ต้นแต่เพิ่มทั้งวัน มีแต่ความไม่พอใจพูดก็กัดกัดติดติดประชดประชดพูดอะไรก็กัดกัดติดติดประชดประชดอยู่นั่นแน่ เวลาพูดอะไรก็ชอบกัดคนนั้นกัดคนนี้กัดคนนั้น เมื่อเราก็ไม่รู้ตัวทันทีเราก็เตือนอยู่เรื่อยว่าอันเนี้ย มันเพิ่มมันเพิ่มมันเพิ่มเพิ่มดอกไม่ใช่ต้นมันเพิ่มเข้าไปแทนที่จะตัดดอกใช้ต้นเพิ่มมีแต่เพิ่มพูดอะไรก็กัดกัดติดติดโมโหนะแสดงกิริยาอะไรก็ เราเห็นแล้วมันก็แสดงแต่อารมณ์มีแต่อารมณ์ก้าวร้าวมีแต่อารมณ์แบบเจ้าเจ้าโมโหเจ้าอารมณ์ ประชดประชัน กระทบกระแทกกระแทกอะไรใส่อยู่เรื่อยกระแทกใส่คนนู้นกระแทกใส่คนนี้เนี่ยนิสัยเป็นโทสะจริตแล้วไม่ตัดดอกใช้ต้นมันก็เพิ่มขึ้นเนี่ยเนี่ยมันเป็นพ่อแม่ของอวิชชาและความไม่รู้ตัวเนี่ยเขาเตือนแล้วก็ยังไม่รู้เนี่ยมันก็เลยเป็นอวิชชาดังนั้นในอาสวะก็มาจากอวิชชาเขาเตือนยังไงก็ยังไม่รู้ตัวสักทียังยังทำอยู่เหมือนเดิมเนี่ย และพวกที่เป็น ไอ้วิตกจริตก็ คอยเตือนพวกนี้ก็เตือนไม่ค่อยได้นอยโมโหเลย พอนอยเตือนก็โมโหแล้วก็นอยเรื่อยเลยพวกโมหะจริตเนี่ยเมื่อเผลอเพอตาลอยใจลอย เราคอยสะกิดเตือนเฮ้ยเมื่ออีกแล้วตาลอยอีกแล้วเฮ้ยตาลอยเมื่อพอเตือนเตือนแล้วโมโห โมโหหน่อยหน่อยหลายคนก็หนีออกไปแล้วไม่กลับมาร้องห่มร้องไห้ไปสามวันสี่วันบางคนก็ร้องไห้ไปหลายวันแล้วก็หน่อยบางคนก็กลับมาบางคนไม่กลับมาพวกเนี้ยหน่อยหน่อยรู้จักไหมหน่อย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 หลวงตาแล้วหลวงตารู้ไหมเขาหน่อยหลวงตาแล้วเนี่ยเออหน่อยเออเดี๋ยวคนนั้นก็หน่อยเดี๋ยวคนนี้ก็หน่อยเพราะว่าหลวงตาชอบว่าเขาเรื่อยเนี่ยชอบว่าเขาเรื่อยไม่รู้เป็นอะไรเราก็ชอบว่าเขาได้จริงแหละเออชอบว่าเขาได้จริงเลยว่าก็เมตตาหวังดีเราอยากให้พ้นทุกข์อยากให้ตัดดอกใช้ต้นมันเพิ่มแต่มันเพิ่มต้นแล้วเพิ่มดอกอีกต่างหาก เนี่ยไม่ตัดดอกใช้ต้นเลยมีแต่เหม่อเผลอเพลินตาลอยใจลอยฝันเฟื่อง อยากอย่างนี้อยากเป็นอย่างนี้อยากเป็นอย่างนั้นหากินกลางวันฝันกลางวันอยู่เรื่อยเลยพวกเนี้ยโมหะจริตก็ไม่ตัดดอกใช้ต้นทันทีไม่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 ฝึกสติให้รู้สึกตัวรู้สึกตัวรู้สึกตัวเนี่ยทุกปัจจุบันขณะตาลอยใจลอยขาดสติอยู่เรื่อยต้องฝึกสติให้มันแก่กล้าขึ้นมาทุกปัจจุบันขณะ